กราบสวัสดีพี่น้อง ผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นแซ่บนัว มื้อนี้คนยังบ่ทันได้แซ่บ แต่ว่าเอาอาหารให้สัตว์ บ่ว่าสิเป็นปลา เป็นไก่ พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว 1 สัปดาห์ที่ผ่านมายังบ่ทันมีหาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง บาดนี้เฮามาเบิ่งคลิปกับช่องยายจื้นแซ่บนัววันนี้ กับบรรยากาศยามมื้อแลง ทุ่งไฮ่ทุ่งนา กับเสียงเครื่องตัดหญ้าอ้อมทีปอ้อมแดน สำหรับมื้อนี้แม่ยายจื้นกะพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิม อึบ เอ้ย หาหว่านเหยื่อให้ปลาก่อน ไปพี่น้อง นี่ ปลาสิหลายสิน้อยพี่น้องถ้าค่อยชม โอ้ย บ่ได้เอาแนวมาตักนี่ เอามากินเหยื่อเด้อ มากินเหยื่อเด้อ เป็นปลานิล ปลาใน ปลายี่สก ปลาตะเพียน หลายปลาพี่น้อง หลายชนิด มื้อนี้ก็เฮ็ดคอกไก่เรียบร้อยแล้ว เบิ่งมุมนี้บ้านนี่ บ้านให้ตุ๊กแกพี่น้อง มา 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 กินหญ้าเร็ว เร็ว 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 พี่น้องเอ้ย หลายแล้ว กำลังใหญ่ จับ จับ จับพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้โห เอา กินเข้าไป พุ้น มาเบิ่งมุมนี้บาดนี้พี่น้อง มุมทางนี้ แก่ทางนี้ เต็มสาพี่น้อง ปลาบ่แม่นน้อยๆ อยู่นี่ ใหญ่เบิดแล้วพี่น้อง นี่คอกไก่ หลังจากถืกพายุพัดบุญเอเล่ เล็ดเฮ็ดขึ้นใหม่แล้วพี่น้อง เกลี่ยไก่ เกลี่ยให้เรียบร้อยแล้ว อ่ะ พี่น้องเบิ่งทางพี้กับบรรยากาศ เดี๋ยวแม่จื้นสิย่าง ย่างเลาะ ย่างเอาปลาให้กิน ให้เหยื่อ โอ้ เอาเหยื่อให้ปลาก่อน มาเด้อ มาเด้อ กินเหยื่อเด้อ อ่ะ กินเข้าไปบัดนี้ กับบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ว่ามันสิบ่มีเมฆ เห็นแดดแจ่มแคมยามมื้อเช้า นี่คือเก่าพี่น้อง เขาว่าพายุ บาดนี้เกลี่ยไก่เกลี่ยปลาเรียบร้อยแล้วกะ ไปเดินทางบาดนี้ กลับภูมิลำเนา หรือว่าเถียงนาน้อย อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศดี <coughs> บาดนี้สิพาไปเบิ่งอาหารคนเด้บาดนี้ อาหารคนสิเป็นหยังนั้นพี่น้องต้องคอยติดตามชมเด้อ มาฮอดหม่องนี้เป็นอาหารคน อาหารคนสิเป็นอีหยังนั้น ไปพี่น้อง มื้อนี้ให้อาหารทางช่องยายจื้นแซ่บนัว มันก็ต้องมีกับข้าวกับปลา นี่พี่น้อง <laughs> เป็ดเด้อพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้สิคือสิเป็นเมนูเป็ด คันบ่ลาบก็ต้ม คันบ่ต้มก็อ่อม คันบ่อ่อมก็แกง โอ้ย น้ำแข็ง นี่ ไปซีกเบ็ดมา ยังบ่ทันได้คั่วอยู่ เอาไว้ซะก่อน บ่พอทันสิได้เน่าดอกติ มีน้ำแข็งอยู่ สิเป็นเมนูอย่างนั้นพี่น้องต้องคอยติดตามชม แล้วก็นึ่งข้าวทนตัวบาดนี้ ได้เวลาแล้ว ไปเกลี่ยไก่เกลี่ยกามาแล้ว ยังเกาะ
ไข่หลัง
ไข่หลัง นี่แล้วเขาเจ้าว่าไข่หลังเป็ดนี่ เขาว่าชูกำลัง
กินจักอันเนี่ย
เขาว่าชูกำลังนี่ กินไข่หลังเป็ดนี่
สิไปซื้อจักห้าตัวนี่ ให้ยายจื้นกิน
ย้ายพี่น้อง เพราะว่ามันมืด ย้ายโซลาร์เซลล์มาไว้ให้มันแจ้ง หม่องล้างถ้วยล้างชาม กับบรรยากาศ นี่เด็กน้อยมื้อนี้ถามว่ามื้อนี้ไปโรงเรียน มีการบ้านบ่ มีการบ้านบ่ อ้าว พี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ นี่คือสิเป็นตั๋วหรือบ่ตั๋วเด้อ สั่นหัวหือซุมื้อ แต่ว่าไปโรงเรียนยามใดได้เฮ็ดการบ้านก่อนไปทุกเทื่อ นี่แหละ นี่คนขี้คร้านเฮ็ดการบ้านพี่น้อง ที่ได้ยินข่าวว่าอยากเป็นครูว่าซั่น ครูหยังนี่ ครูต่วยบ่ ครูหยัง ครูต่วยบ่ ครูต่วยกับครูตู้เท่าแล้วเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งกับบรรยากาศตอนแลงๆ กับแสงตะเวนอ่อนๆ ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วมื้อนี้ประมาณ 20 นาที ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องผู้เพิ่นมาสนับสนุนน้ำปลาร้าพี่แหม่มทางบ้านหนองแก ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองพุ้นละ แถวบ้านจำปา บ้านโกย ทางบ้านพ่อใหญ่สาลีพุ้นละ เพิ่นว่าอยากได้จัก 10 แพ็คว่าซั่นว่า เอา พ่อใหญ่จื้นสิจัดส่งให้มื้ออื่น ไปฮอดเฮือนฮอดซาน ส่งฮอดหม่อง ก็บ่ไกลเกินไปพี่น้อง จากบ้านหม้อไปฮอดบ้านโกยก็อยู่ประมาณ 40 กว่ากิโล เอา แล่นไปได้พี่น้อง ให้พี่น้องได้อยู่ได้กินน้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกแซ่บนัวตรายายจื้น ให้พี่น้องได้เอาไปลิ้มรส เอาไปลองเบิ่ง เอาไปกินเบิ่ง แซ่บอยู่กับปากพี่น้อง ให้พี่น้องได้กินกัน น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสแซ่บนัว นั่น นั่น เห็นบ่ นี่ตั้งอยู่พุ้น นั่น แม่ใหญ่จื้นเดมือบ่ถึง ให้พี่น้องเบิ่งทางไกลเอา แล้วก็ฝากไปฮอดพี่น้อง ผู้อยากได้ ผู้สนใจ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ สั่งได้ หมายเลขโทรศัพท์ 0828505759 หรือว่าพี่น้องโทรมาแล้ว อยากให้ไปส่งฮอดเฮือน บ่ไกลดอก แถวอุดรนี่ล่ะ มาส่งแหน่ มาถ่ายรูปนำแหน่ ก็สิไปตามที่พี่น้องต้องการ แต่ว่าต้องมีค่าน้ำมันเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ ช่วงเข้าพรรษา ช่วงงานบ่ทันมี เฮาก็ต้องหารายได้อีกส่วนหนึ่ง สำพางมีงานมีการ เอาน้ำปลาร้าไปขายนำ วันที่ 22 นี่แหละพี่น้อง 22 สิงหาคมนี่ก็สิได้ไปทางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม วันลาบโลกว่าซั่นว่า กินลาบนำกันพี่น้อง กินลาบกินก้อยนำกัน มื้อนั้นพ้อกับปอยฝ้าย ยายจื้น ยายสอน แล้วก็อีดโป่งลางพี่น้อง พ้อกันมื้อนั้น วันที่ 22 เด้อ บอกข่าวๆ พี่น้องทางมหาสารคาม ไปตุ้มไปโฮมกันทุกอำเภอ อำเภอละขาว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นสิเอางัว เอาลาบ เอาเนื้อไปอำเภอละขาว่าซั่น ไปแข่งกันเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อย แล้วก็ให้แม่ยายจื้น ให้ปอยฝ้าย แล้วก็ให้อีดโป่งลางได้ชิมรส มันสิแซ่บสินัว แต่ละอำเภอสิเป็นจั่งใดนั้น ทางงานเพิ่นจัดขึ้นมา เอ้า พ้อกันวันที่ 22 เด้อพี่น้องเด้อ ทางจังหวัดมหาสารคาม พี่น้องจ๋า นิดๆ หน่อยๆ จักสิหาคลิปใดให้พี่น้องได้เบิ่ง เบิ่งในคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาชม เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตาม เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ ฝากน้ำปลาร้าไว้นำแน่ ให้พี่น้องมีความสุข น้ำปลาร้าต้มสุกแซ่บนัวตรายายจื้น วางแผงแล้วเด้อพี่น้อง วางตามท้องตลาด เดี๋ยวจักหน่อยออกไปเปิดบูธตามร้านค้า พี่น้องก็ให้การสนับสนุนขวดละ 35 บาทเท่านั้นพี่น้อง 3 ขวด 100 แพ็คละ 350 พี่น้อง ซื้อไปกิน ซื้อไปไว้เฮือนไว้ซาน ติดบ้านติดซอง ติดครัวเรือนของท่าน ไปท่งไฮ่ท่งนา อย่าลืมน้ำปลาร้าตรายายจื้น สำหรับคลิปนี้ ให้พี่น้องมีความสุข ให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ให้พี่น้องโชคดี อยู่ดีมีแฮง สวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้า